มัน
ผัวตี
เออ แล้วเว้าความจริงแล้วบัดนี้
เออถามถามครั้งแรกเนาะครั้งแรกมาแต่ทมิตรทโมนะ
เมียบ่ไล่เพิ่น
ผัวมีความพันบ่
นั่นเนาะ
บ่แล้วผัวบักผัวบักน้อยๆนี่แล้ว
เออหยอกเพิ่นเนาะ
เอออ้าเท่าเพิ่นฮู้ได้หัวคักปันยังบาดนี้เนาะบ่าวไล่บ่ระวังบ่าวไล่ลงตบหูเด้ออย่าจมให้เราเรื่อยเด้อ
บ่ ก็คิดว่าเอาลี่แล้วว่าเออเจ้าน่ะแล้วมาให้พวกตีหูนั่นมาก็ตีกัน
อืมให้ตียังฉัน
มันบ่ทันแล้ว
นะ
บ่ให้ผัวตีหูให้ตียังบาดนี้
ตีดังได้ก็ได้บ่ต้องให้ตีหู
เออตีหลังเนาะ
ตีรักตียังก็ได้
ตีได้เตะได้
อืม
แต่บ่ให้ตบหัว
แม่นเฮ็ดให้หูหนวกเนาะ
นะ ผู้
อืม
ผู้เขาอื่นนะ
เออแบบว่าเฮาให้เอาหยังกันได้เพิ่นตีหูเลย
อืม
อืม
จะเว้าหยังสาวแต๋วบ่ขอถามอีกก่อนเนาะจะเว้าหยังเพิ่นจนว่าลงตบหูน่ะ
เนี่ย
จะเว้าหยังให้เพิ่น
บ่
บ่ได้เว้าหยัง โอ้
ว่าหันว่าหันแล้ว
เปิดภาพมาไก่เฮือนสาวแต๋วคือเก่าพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะพ่อๆกับสว่างก็อยู่เฮือนสาวแต๋วเนาะคือเห็นเมียบ่าวไล่ไปแวบกินนี่มาขายมาคำหวานบ่เนาะไปเบิ่งก่อน
นะจริงๆอ่ะคือว่าเราจะงานก่อนก่อน
สบายดีเด้อ
คุณว่าเดี๋ยว
สาวแต๋วเมียบ่าวไล่ก็ช่างน้ำ
เออสบายดี
ไปพี่เด้อมาพี่เด้อ
ตัวนี้หวานเลยตัวนี้บ่ชมชมชม
ขายมะขามหวานบ่
สวัสดีค่ะ
ขายมาฉันสิขอคันบ่ขาย
กินแล้ว
อ้าเต็มถุงมาฝากสาวแต๋วบ่
เอามาเอามาเอามาปูอยู่บ้าน
โอ้ข่อยว่าบอกผัวเจ้าว่าโทรบอกเมียเจ้าแน่อัน
เอาสบายดีเมียเบาไล่
เด้อ
เฮ็ดมะขามไว้ให้ขาย อันขายให้เด้อว่าเฮ็ดเป็นถุงไว้อะ
บ่ได้ขายดิกะขาคนมันเพิ่นโทรมาบอกก็เลย
อ้าวสบายดีเด้
อืม
แม่น่ะเวลาโอ้สบายดี
อ มาขายบ่
บอก
เพิ่นเมื่อฝากปู่เพิ่น
ได้แล้วว่าสิมาขอกินอยู่
กินแล้วแล้วดิ
อ่ะสบายดี
ของกินตั้งหากดีดี
มามามา
น่ะ
อันนี้ของกิน
ชิมชิม
โกงซ้ำ
บ่นี่น่ะ
ชิมชิม
โดย
เบิ่งสีสันก่อน
เออเอามาให้กินตัวนี้น่ะ
โดยกิน
อืมบ่ายเข่าวแล้วแล้ว
อ่าเรื่องใบเขาชาวเตลทำใบเขาบ่แล้ววะ
นานเว้า
เอาแล้วเนาะบ่ายเข่าวเลย
สากเว้าหลายติหิวอยู่บ่ชิมก่อนพี่น้องเอ้ยเออมันก็บ่ได้คือโต
อืม
เมื่อวานเนี่ยแบบคือคนละทรงเนาะ
เมื่อวานนี้เอ้ย
กินแล้ว
เมื่อวานนี่บ่แม่นมันข้ามหน้าข่อย
โอ้หมากสิเป๊ะๆเมื่อวานนี่คือว่าอยู่กลมๆเนาะ
อืม
ถ้าโจผักมาให้ปูจ้ะน่ะ
คำพูดเนาะ
อยู่ดี
อืมผักเมืองไทยอ่ะ
อย่างแล้วฟัง
น้ำข่อยกับสาวหลายเพื่อเมื่อฮอดก็จักสิยังจักหมากจักแลนแล้ว
เออเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ เมื่อเพื่อนเขาก็แบ่งกันเนาะ
เออ
เหลือแต่
บ่แบ่งแล้วสิแบ่งอยู่นี่แล้วบ่แบ่งแล้วอยู่เฮือนเสียเวลาแบ่งแต่นี่แล้วแหละ
โอ้ถ้าเพิ่นสิเห็นเด้
เห็นก็ยาเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นโอดหาคนจริงวะ
เอาล่ะ
แหวกในคลิปเราติดคลิปเลยจัง
อืม
เมื่อแล้วก็ให้ให้ให้ปู่เพิ่นหน่อยวะ
เออ
ลูกไผ่เจ้าแบแบ่งมาสำนี่บ่
แม่บ่หยอกพี่น้องเนาะจังหน่อยสิว่าเมื่อโดดเอา
ขอ อืม
ถุงขาดน้ำทางว่าแต่เอาอีกเนาะ
เออเว้าหยอกเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ
จะแต่เอา
เมื่อวานนี่กินใบเขาเนาะ
กินได้
เฮ้อถือกาแฟบาทนี่
วานบ่
เป็นจังได
อืมหวานเนาะ
มี FC คอมเมนต์มาว่าให้คำพูดตัดผมไปเด้อว่า
ผมก็ยาว
ยาวไปได้ผมเพิ่นนี่
ต้องเบาไล่นะเบาไล่แต่เป็นบ่เนาะอืม
มาไล่ตัดผม
หน้าเจ้าเองบ่
ดู
อืม
เออ
คือเก่งแท้
เอา
บัดผัวแพงไว้บัดนี้
ผัวบ่ได้เป็นต้นต้นใหม่แล้วผัว
อืม
แล้วย่าน
โอ้ข้าวแตวเอาทั้ง
มายังน่ะ
ขาต้มน้ำร้อนทั้งติ๊บข้าวอ้าโธ่เห็นมะขามถือติ๊บข้าวปักไงมาให้กำพูรส
บายยังล่ะบายมาค้ามบ่
หวานไหมฮะ
ตามมาแล้ว
อืม
แคปเนาะวาง
แซ่บ
อืมดิน
เขาเราป่ะ
มาดินนะเพิ่นเปลืองทั้งเข่าวเพิ่นบาทนี่เอ้า
ที่ปักไงสิเมื่อแต่บัดนี้
เนาะเจ้าเตียว
ได้จะติบบ่
เอาเลยเอาเลย
เต็มบ่มื้อเช้านี่
ว้าวโอ้ยได้
บ่ใส่ซองติด
มันยังบาทนี่
โอ้
พี่ช้างนี่ฮะ
จกเอาเด้อ
พี่ช้าง
โดยโดยมาเนี่ย
กดแล้วอะไรมันนะ
ย่างหาก็กดมือนี้
อืมเริ่มมื้อแรก
ดู
โอ้
ยังคือสิยังหลายเติบเลยเนาะหากกดมื้อนี้
ควัดง่ายบ่หรือว่ายาก
ยากนะ
เพราะว่าบางคนนี่ควัด
มันข้าวอื่นรอบหนึ่ง
ดินมันแน่นดินว่า
ขึ้นนะมันขาดเด้ ขาดบ่
อืม
ขาดงัดขึ้นแล้วก็ดินมันแน่น
โอ้ต้องได้ขุดน้ำเนาะ
อืม
ว่าเจ้าก็สิกินกาแฟอืมแม่ส่งกาแฟให้บัดนี้
เออคำดื้อนี่สุดยอดเถอะว่า
เบิ่งไม่เอาบ่
เฮาสิตาใส่มองกล้องเบิดคืนนั่นเนาะ
เบิ่งเบิ่งให้แล้ว
บ่กินบ่กิน
เอาเอาเอาบาดนี่
เบิ่งไม่เฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
ให้ดินให้ดินให้ดิน
อืม
เอาอันนี้มาเอานี่ไปก่อน
เลี้ยวน้ำพ่นลวกบัดแห้งสิ
เอากาเอากาแฟไปให้สร้าง
ยาวแล้วบาดนี่
โอ้
ยาว
โอ้ยยังบ่ทันนอนเว้นช้ำจักนี่บ่
บ่ได้มือเฮิงเลยแต่ไปกันตั้งแต่
มาเมียเราอยู่ไส
มันมีแล้วก็น่าอัน
พ่อแต้วสิพากำฮู้ไปนอนน่ะบัดนี้
น่าไปวะ
เอาลูกไปนอนกันไปไปนอน
ถึงเวลานอนเนี่ยเนาะแงงอเลยเด็กน้อย ถึงเวลาเพิ่น
อืม
บ๊ายบาย
บายบาย
อืม
คุณ
อืมดูหน้าก่อนเอ
คือจากกัน
อ่า
อ
บายบายพ่อ
เริ่มจากแล้วบัดนี้เนาะ
บายบายพ่อ
จุ๊บจุ๊บก่อน
น้อยๆพ่อ
อืม
น้อยๆนะ
หน่อยหน่อยหน่อยๆดู
น้อยๆมั้ง
เห็ดบ่หน่อยหน่อยๆอ่ะ
มายังหน่อยอ่ะ
ยังว่ะ
น้อยๆนะ
เคยก็ตามสาวแตวคือกัน
บายบาย บายบายมันน้อยๆบ่
คือจังหน่อยๆ
ก้อยก็ว่าคือกัน
มันคือยังหน่อยๆบัดนี้
จักมันยังนิดหน่อยดิ
เจ้าจักบ่
หลายคนก็หลายเว้าเนาะพี่น้องเอ
ข่อย ข่อยก็ว่าน้ำสาวแตวข่อยว่าเป็นคืออย่าง
้ย
น้อยๆน้อยๆนะคือว่าพรบ่น้อยๆจ้ะ
หน่อยๆ อืม
คือสิแม่น
พร
คือสิแอวอ่อน
ข่อย
เออ
คักขนาดได้เป็น
ข่อยคิดว่าแบบนี้
แม่พร
ผู้ใหญ่ก็ได้
นะหน่อย
อื
อ้าวว่าไปนอน
ให้เฉพาะคนใส่คนนะ
คนน้อยนี่ไปได้ยินเสียงปากคนที่แซวอยู่บ่อยากนอนเนาะบ่เจ้าบ่อยากนอนบ่
ตัว อืม พยายามเป็นไปอย่างนี้ก็ปิดไว้
จะหยอดยาให้
อืม
เอาถามเพิ่นดูเจ้าบ่จักนะ
อย่าบ่ไล่เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
อ้าวไปเลยยากเลย
เอาถามเพิ่น
เจ็บเป็นหยังเจ็บหูเป็นอะไร
มันเป็นน้อง
อืม
มันอักเสบ
อย่างว่าใช่เหรอไงอย่างหูเป็นนาง
บ่แล้ว
แต่ก็เห็นแต่เด็กน้อยเด้ดินน้ำ
มีแนวเฮ็ดเลย
กัน
นองติ
กันเด็กน้อยงัวดินน้ำเนาะ
ว่า ว่าแต่เก่าเห็นนี่นะนะว่าหูเป็นน้องนะว่าอย่างเงี้ยเนาะอย่างว่าเออ
แม่และบ้านเฮาเนาะแต่เก่าเด็กน้อยดินน้ำนะ
อืม เด็กน้อยอืม
มันอักเสบ
บ่
อืม
บ่ว่าไปนอนมาอยู่ทำบ่ได้มีอิหยังเข้าบ่อืม
เจ็บบ่แต่ตะกี้มันแบบมันเจ็บเอาชื่อๆบ่ลงได้มัน
หัวตี
เออ แล้วเว้าความจริงแล้วบัดนี้
เออถามถามครั้งแรกเนาะครั้งแรกมา แต่ทมิตรทโมนะ
เมียบ่ไล่เพิ่น
ผัวในความพันบ่
เนาะ
บ่แล้วหัวบักหัวบักน้อยๆนี่แล้ว
เออหยอกเพิ่นเนาะ
เออ
เจ้าก็
อ้าโธ่เพิ่นฮู้ได้หัวคักปานหยังบาดนี้เนาะบ่าวไล่บ่ระวังบ่าวไล่ลงตบหูเด้ออย่าจมให้เราเรื่อยเด้อ
บ่ ก็คิดว่าเอาลี่แล้วว่าเออเจ้าน่ะแล้วมาให้พวกตีหูนะมาก็ตีกันนะ
อืมให้ตีหยังซั่น
มันบ่ทันแล้ว
นะ
บ่ให้ผัวตีหูให้ตีหยังบาดนี้
ตีดังได้ก็ได้มันต้องให้ตีหู
เออตีหลังเนาะ
ตีรักตีได้ก็ได้
ตีได้เตะได้
อืม
แต่บ่ให้ตบหูมัน
อืม
แม่นเฮ็ดให้หูหนวกเนาะ
นะ ผู้
แม่น
ผู้เขาอื่นเนาะ
เออแบบว่าเฮาให้เฮาหยังกันได้เพิ่นตีหูเลย
แม่น
อืม
จะเว้าหยังสาวแต๋วบ่ขอถามอีกก่อนเนาะจะเว้าหยังเพิ่นจนว่าลงตบหูน่ะ
เนี่ย
จะเว้าหยังให้เพิ่น
บ่
บ่ได้เว้าหยังโอ้
เว้าหันเว้าหันแล้ว
เถียงกันชนจำ
อืมคน
อืม
คำนี้ติ
ให้เนาะ
บ่
แบบนี้นะ
ถ้าเป็นเรื่องจุกจิกเฮาสิบ่เว้า
อืม
อืม
คันเฮาเห็นแล้วเฮาสิเว้าว่ามื้อใดเจ้าสิเลิกกับเขา
เออ
อื
คำนั้นแหละเฮ็ดให้เฮาเจ็บ
มคนไปเลยให้
แม่น
อื
เพิ่นให้เพิ่นได้ใส่กระแตหูนี่เลย
ม
แต่มันก็คันเขาถามเฮามันก็บ่ได้หนัก
อืม
พ่อไปนี่บ่
อืม
แม่น
อืม
อืม
แบบว่า
บ่อี
ตีแล้วเจ็บบาดเดียวบ่หรือว่าจั่งใดไปหาหมอ
อันนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันนะแต่เฮิงก็บ่ได้โอ้เออเฮิง
มันหลายเทื่อหลายที
เลย
อืมตีหลายเทื่อบ่เนี่ย
หลายเทื่อ
เออ
เขาลงไม้ลงมือปานนั้นดิเนาะ
ถ้า ถ้าว่าตีเทื่อเดียวนี่ ถ้าว่าตีเทื่อเดียวนี่สิบ่เป็นเนาะ
เห็นแต่ในหนังเด้เนาะลงตบหูตบก็มากกว่าเหมือน
อืม อืม
บัดนี้แหละ
กันเนาะ
แม่นล่ะ
เจ้ามันหลายเทื่อแล้วมันเจ็บแล้วเจ้าไปหาหมอ
ไป
อืม
คล้ายๆว่าแก้วแก้วหูเขาแตกเนาะ
มันแตก
อ่าพอเว้าเรื่องนี้ลูกเพิ่นสิอันให้โดย
อืม
ไปเอ้า
บ่
ลูกนี่ก็จะมันพอนใจขนาดว่าแล้วก็
บ่แบบว่า อันว่ามันตีหลายเทื่อเนาะ
อืม
สะสมกันบ่
ใช่ชมด้วยถ้าว่าเทื่อเดียวนี่อืม
เพิ่นบ่ได้ดิ้นยาบ่สาวแต๋ว
เดียวนี้ก็สิสิบ่เป็นหยังเนาะ
คนสมัยนี้มันบ่ยัง
เป็นเบิดเนาะ
ดิ้นเบิดเนาะ
หน่อยคนในสิปอดเนาะคันว่าว่าจัง
หายาก
อืม
อืม
วันนี้ หลังจากเขาอันนั้นได้ค่านั่นมานี่ไปหาหมอจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นตีแล้วมันไข้แน่จะไปหาหมอมาแล้ว
หลาย
หลายเทื่ออืม
อยู่บ้านเขาแฮ่งหลาย
อืม
ทิศละเทื่อ
ป้า
ทิศละเทื่อยังน้อยบางเทื่อก็ทิศหนึ่งสองเทื่อไป
อืม
แต่ก็ได้แต่พารายาต้านเชื้อ
อืมเพิ่นบ่ได้ฉีดยาให้
แบบนี้เป็น
แม่นแต่เทื่อนี้นี่หนักเขาเจ้าฉีดยาให้
มันจังบ่เศร้าน่ะเนาะ
อืมแบบ
มีแต่ยาพารา
เพราะไปแต่ละเทื่อหั้น
เพิ่นให้ยาหยอดน้ำ
บ่เขาเจ้าฉีดให้สามเทื่อฉีดซุ
เพิ่นบ่ได้หยอดบ่
อืม
หูโลด
อืมวันนี้เพิ่นนัดมื้ออยู่บ่
บ่
บ่ได้นัด
หากคือสิคือสิเซาเลยเพราะว่า
เป็นอะไรฉีดยามานี่
ดี
บ่ได้เจ็บบ่ได้นี่
บ่
แน่ดีแล้วฉัน้เนาะ
โอ
อืม
อืม
รู้สึกแต่ว่ามันหนักนี่แหล้ว
มันยังอีกคำ
อืม
หนักไอ้สำลีบ่มันยัง
พูด
อันนี้อันนี้
ถึกมือบัดนี้คือสั่นลอยๆอยู่
อยากนอน
โอ้ยอยากนอน
เข้าไปเบิดบ่นอน
ไปนอน
บ่ไป
คันว่ามีอูยังว่าเฮ็ดต้องแต่งมีอยู่บ่อูทางใน
แม่น
ย้าน
ย่าน
ย้านอู
โอ
เอา
้
ใจยาสลบจะได้
ยัง อู้ก็บ่นอนอีก
อูบ่นอน
ย่านอูเลยมีอูยังว่าเฮ็ดต้องแต่งฉันเนาะ
เด็กน้อยบางคนนี่มักอู้เด้
เนาะ
แต่น้อยหั้นมักใหญ่มาเนี่ยย้าน
ว่าต้องเต็งต้องเต็งนะ
เคยตกบ่
อืม ว่า
เคย
บ่ขี่อู้บ่ลูก
ย้าน
โอนโยนโยนโยนขี่บ่ให้แม่ผูกนี่เด้อ
ถูกอยู่เนาะโฮมโฮมเลยเนาะ
คือสิคักเนาะในสาวแตวเนาะมีเปอยู่นี่
ผูกห่มนี่เด้อ โยนโยน
เอ้ย
นี่เนาะบัดนี้
หมดแล้วก่อน
เปิดน้ำบ่
ปิดน้ำก่อน
โอ้เปิดดาวเด้อเพิ่น
ปิดน้ำเด้อมัน
แล่นเลยสาวแตวกัน้เนาะ
โอ คันปิดน้ำบ่ภาษาหนึ่ง
เอาว่าในใดก็กินนี่เคยลืมเลย
ปิดดาวปิดดาวปิดดาว
เอาปิดาปิดา
เราปิดดาวเรียกว่าปิดน้ำปิดน้ำ
เ
ปิดาปิดา
อืม
ออ
จือไว้ข่อยจ้ะ
ข่อยซื้อกินน่ะ
อืม
มันตึบกินนี่
หน้าคำหูหัวเลยแม่นยังแบบว่าปิดละปิดละแล้ว
อืมเอ้า
จะได้ก็ฮู้แล้วพี่นะ
กินบะขามก็โพดร้องเอิมพักเอิมแน่ดินี่
อ่ากินหลายเนาะ
โอ้ยปุ่นกองมันพูนอยู่
เบิ่งดูลายหน่อยก็เบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้
เบิ่งแน่ในมันน่ะ
โคตรว่าอ้าเมียบ่ไล่หัว
จำ
เนาะ
ลายหน่อยก็เบิ่งกัน
เอ
เนาะหมอ
อ
บ่
ดังคักอีกว่า
เราว่าบัดนี้ได้มาขามสิบ่ฮอดปู่ข่อยเราอะ
เนาะ
เออ
ขอยบ่ผากเมื่อดอกเราอะ
อืม
เนี่ยพวกเออบ่ไล่มาแล้วพุ่น
เนาะผู้
ข่อยก็นั่งกินมะขามเจ้าอัน
คักแล้วบัดนี้ผัวเมียเพิ่นมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ยผู้เอาเมียเจ้ามาฝากเพื่อนไป
จะฝากเมื่อให้พ่อ ข่อยญาติมันนักเนาะก็กินนี่แหละอย่าให้พอมันเบาแน่
เที่ยวงานวันที่เช้า
ถือว่า
เพื่อฮอด
ได้บัด
ค่าค่าซักยามานี่ไข้เนาะ
หน่อยหนึงก็เอาเนาะ
เอา
เอาสบายดีเด้
สบายด
กำลัง
อ
ี
สิเช้าอยู่
เอานั่งนั่งนั่ง
เชิญนางท่านประธานวะ
รู้สึกว่าไข้อยู่
ใช้เบิดแล้วบ่หมกแตงโมนะ
ได้
อ้าเธอป่านนี้ยังถามหาข่อยก็เรียบร้อยหมดแล้ว
อยู่พุ่นยังเทิงหนึ่ง
อ๋อยาแล้วบ่หยอกสิ
อ่าสบายดีเด้
บ่ได้หยอกจักนี่
เออสบายดี
อ
ทำไมก็กินอะลีจ้ะเนาะ
บ่ก็ค่อยสิอันกินเบิดนั่นเจ้าว่าว่าเป็นหวัดว่ะ
บ่หยอกสิก็บ่ได้เนาะ
ห่านมัดคอเลย
ทำแท้แม่นหน้าพร้าวไปให้อัดอัดคลิป
ยังอยู่เพิ่นจงว่าให้อยู่บ่โอ้ บอกแล้วก่อนอย่าเราน้อยใจนะ
เมื่อย
มาแต่ใช้คือว่าเมื่อย
ย่างมานี่แหละบ่มีรถขี่
เจ้าคือบ่แล่นแล้วแล้ว
คือว่าเมียว่าชวนเมื่อเที่ยวงานที่เศร้าอะค่ะข่อยถามผัวข่อยมาแล้วอะเนี่ยผัวก็แต่งตัวโก้ถ่ายนี่
บ่แล้วว่าสิเมื่อก่อนอยู่ผัวบ่เอาเงินให้แล้วว่ะ
โอ
บ่
้
แม่นบ่
เมื่อ จะเว้าแนวนั้นบ่เฮ้ย
จะกินเมื่อโอ้
อ่าน
ยหมด
เออ
จะชิเมื่อบ้านเลยปะ
หือ
จะชิเมื่อเลยปะหรือว่าพักของเขา
ไส
จะชิเมื่อหากูเลยบ่ปะ
จักข้อยยังบ่ได้บ่นอนครับ
เอาคือว่าแนวนั้นบัดนี้
นี่ ว่าแน่นอนอีกวันนี้
โอ้ย เมื่อลำเทือ
เมื่อแล้วน
มื้ออื่นเช้า
เป็น
ะ
กลับมา
ปีเราไปแจ้งคำบไดเมื่อบ้าน
เข้าปีอะ
พาพาเมียมาลิน
เขาปี บ่ได้เมื่อบ้าน
ปีใหม่ปีเก้าก็บ่ได้เมื่อหาพ่อนะ
บ่
เมื่ออยู่ เมื่อช่วงอันปลูกมัน
อืม อืม
ตั้งแต่มีครอบครัวนี่บ่เบื่อใกล้พอเลย
เมื่ออยู่เจ้าก็ใช้ร้ายข้อยโพด
ใครอยู่คันเมื่อช่วงปลูกมันเนาะพอได้ปลูกมันช่วยเรา
นั่นเธอหนึ่ง
บ่เมื่อหาขอรับมัน
โอ้คิดว่าเมื่อช่วยพ่อนะ
ว่าตั้งแต่ลำมันมาพอในช่องจำเถื่อเลยติ
แม่น
ขอลำมันกะบ่ให้ขอพอจักขอน้องเจ้า
เออ
ขอนำเอื้อย
เอื้อย
เอื้อย
อ่าน
โอ้เอื้อยเพิ่นจะ
บ่อะ
เอื้อย
ได้ขายลำมันนี่
อืม
ปีละสามล้านสี่ล้านเฉพาะลำ
เอื้อยเบิ่น
อ้าวเขาว่าน้องเจ้าได้น่ะ
มันได้นี่
เอื้อย
โอ้เห็นเราโตน้อย
อืม
บ่
เห็นเรา
อืม
พอเนาะ
เป็นเอื้อยหมู่สามสี่คนหมู่ได้
บ่ขอถามก่อนอันผู้ว่าอันอยู่นำสะนางตะกี้น่ะน้องบ่เจ้าเจ้าบ่
คนใดเนาะ
ผู้น้องหน้าเลยแหละพู้นน่ะ
อันงัวๆหั้นนะ
อืม
โอ้ย
เอออ้าวบ่แม่นว่าเว้าได้มันแม่นอีหลีเนาะเราชื่องัวเพิ่นเอิ้นชื่อ
มือโทษเขาเอิ้นเนาะ
อืมแม่น
งัวเด้
โอ้ซุมื้อนี่ไปเอิ้นงัวเราหายได้ซุมื้อนี่เราเอิ้นชื่อน้อยบัดนี้
น้ำแล้วกินน้ำนมงัวบ่
อืมนี่
คันว่า คือข้อยเอิ้นน่ะได้อยู่
อืมกันคนอื่นเอิ้นแล้วหายเด้
คนอื่นเอิ้นนี่โย่
เป็นจั่งใดจั่งเอิ้นเพิ่นงัวบ่ไรบ่
บ่ได้ยินเพิ่นว่าเอิ้นงัวงัวว่าเนาะ
อ้าวแม่ตายปะแต่น้อยพู้นแหล้วเนาะ แล้วก็
แม่นแล้วเพิ่นกินนมงัว
อืม
ให้กินนมงัว
เด้
กระป๋องได้สว่าง
ก็เลยเอิ้น
นมปลา
อืมๆ
งัวโตด
นมกามะลิว่าซะนมกามะลิ
งัวโตดมาเลย
บ้านเฮาสมัยก่อนนี่ยากสิได้กินนมปุดเนาะ
อืม แข
ส่วน
แม่น
แม่น
หลายนมกระป๋องอันที่เพิ่นใส่
วนี้ แขวนี้ปานว่าแขวผู้เฒ่าติ
นมเข้มข้นนี่
แขวแมงเด้เนาะกินนมอะนะ
อืม
แขวดำๆนะเมียงเด้ทางสร้างเว้าหยังเด้แซวๆแซวอยู่พู้น
แก้ข่าวเด้อพี่น้องเด้อมะขามบ้านนี่น่ะบ่แม่นมะขามเมียข้อยขายเด้อ
แม่น
โอ
หวานได้อพี่น้องเอ้ยนี่หลักฐานเนาะนี่เนาะนี่
้ อา
มา
แก้
หวานแล้วว่ะ
คาบหน้ามาคาบหน้าคอยปังปังเตี้ยๆคือหน้าคอยรถ
ข่าวเนาะมื้อนี้
อ๋อ
บ่แม่นบ่ว่านี่บ่แม่นมันยาว
บ่แม่นแปรๆบ้านนี่
เออ
บ่ชอบกินว่า
มื้อนี้
ๆแปลกๆ
เมื่อวานนี่
มะขามไหม
ยาวๆ
มื้อนี้กลม
เนาะพักเปๆเนาะอันนี้พักป้อมๆอันนี้
อืม อืม
คนนึงแซ่บ
หวาน
มื้อนี้เบาไล่เพิ่นแก้ข่าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แก้ข่าว แก้ข่าว
อืม
ว่าวว่าวที่ว่าตูนซื้อกินบ้านนี่นะบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
อา
ขายที่หน้าใช่
เออ
เดี๋ยวซื้อบัดเนาะเมีย
บ่
อันเพิ่นเพิ่นซื้อนำเมียข้อยน่ะแต่ถุงเดียว
บอกไรขายความสุข
อืม
แล้วบาดในหั้นน่ะมันเป็นเต็มถุงเต็มกระสอบเลย
โอ
เออ
บาดนี่นะ
อ้ายชาวแตวหัวเลยพุ่น
้
<laughs> เสียชื่อมะขามหวานแล้วเนาะแล้วก็
เมีย
บ่แม่นว่าย้านเสียชื่อย้านว่าโอ๊ยมะขามส้มก็มาตั๋วขายให้กันหั้นนะ
แก้แล้วมื้อนี้ เห็นไหมฉัน เออ
ว่าเมื่อวานนี่มันก็ส้มอยู่เดะ
ทำกลาง
มะขามกลางเมื่อวานนะ
อันนี้กับกลางคือกัน แต่ว่ามันกับสี
อ่า
ก็ใครกว่าเมื่อวานนี่เยอะ
เพราะว่าวามเจ้ามึงยองขอยกินนะ
นี่จะกกอยู่นานนะ
สองจามก็เหมือน
ในน่ะ
สองสามต้น
พอโลมาทางนี้เด้อ
อืมงั้นลูก
ระวังไอ้ตำ
อืม
นี่ใช่
มันยังอยากได้อย่างน้อบัดนี้น้อ
คันอีอีแล้วจับให้อ้าว
จักอยากได้ยังดี
จับได้ไหม
นี่อีเดี๋ยวหาได้หายเลยบ่
อีอีนะหาได้ไหมรถ
แบบน้ำหมูนะเพิ่นอุดไว้บ่อืมเดี๋ยวนี้นะเช้าเจ็บเซย
เจ้าแล้ว
อืม
นักซื่อๆ
หนัก
เพิ่นให้หยอดนี่มีจักเวลาสแตวที่ว่าหยอดได้
เริ่มมาแล้ว
อืม
เนาะบ่ได้มียาหยอดแล้วบ่
บ่ต้อง บ่ต้องเพิ่นฉีดยาแล้ว
โอ้ดีดีเนาะ
บ่มียาหยอดบ่
มีแต่ยากินถ้าอยู่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้นัดว่าเออถ้าเบิดยาชุดนี้จะมาเอาอีกเด้อเพิ่นบ่ได้นัดสิบ่
เพิ่นบ่ให้หยอด บ่
รถลมแล้วลูก
แสดงว่าเพิ่นมันยาในเพิ่นมั่นใจในยาเพิ่นเนาะ
เพิ่
รถดมเด้อ
ว่าเพิ่นสิเซา
นเพิ่นซัก เพิ่นซักให้แล้วซักเข็มหนึ่ง
สามเข็ม เข็มหนึ่ง
แล้วก็ยากิน
อืม
บ่เซาบ่จักว่าแล้วเงินจนครึ่งล้าน
เบิดเท่าไหร่ก็
ยังใครอยู่เครื่องล้าน
ห้า ห้าแสนแปด
แม่น
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปด
ไปทันมอใช้
บนกกมะยมหั่นละ
อ๋อ
บนเบา
บ้านหมอกุกบังยม
ทันมอ
ตูนกับลุงเฮิมพาไปหั่นละ
โอ
กบน้ม
นี่หม้องไอ้ปั๊มน้ำมันนะตรงข้างๆปั๊มน้ำมัน
อืมคิดว่าไปฮอด
ไปหอดแล้วก็เจาะเลือด
ลงกระโดก็ดี
เพิ่นฉีดยาใส่สามเทื่อฉีด
เจาะเลือดบ่
แม่นฉีดยาแล้วก็ซักยาอีก
อ้าเก็บได้มะขามเลย
เก็บเก็บเอาไว้หมก อูดอูดเมียแมลง
จะเคยบ่จะเคยบ่
อ้าวหมูยังชาวเตียว
อี
เอาคืออูดให้แท้อูดเมียมือแรง
อืม
อูดเมียมือแรงกับมักกะเต้พุ่นแหล้วบ่มีบ่มักกะเต้แถวนี้
เฮ้ย บ่มาบ่
อันนี้บ่คักจะมามักกะ
เอา
บ่
เต้ได้
แค่แม่มาขาวไปอูดเมียบัดนี้
สิเว้าต่อ สิเว้าต่อ
อ่ะ
โอ้ยว่าไรเมียบ่ไร
วันนี้วันนี้
กำลังว่า
เนี่ยเป็นคนมักหัวเนาะเพิ่นก็ได้
กำลังว่าอยากแพงกันจับโฮมนุ่มใจดิ
โอ้
ตดกัน
เอ้า
สงสัยเคยได้เนาะ
เออ
ป่าห่มโตๆพื้นเดียวบ่
สงสัยเคยแล้วเคยแล้ว
โตกวมหัวแล้วแหละ
อ้า
อุ้ยอุ้ยยังไหน
ฮะ อย่างน้อบาดนี้น้อ
เดี๋ยวใจขาดก่อนบ่เนาะ เจอเบิดควันนี่
ขี่รถบ่
หลดมา
หน่อยนึงบ่ได้ลายดอกไงกัน
เฮ้ยกินได้มะขามนี่
คือว่าใจขาดเอ้ยมันมิดแล้ว
น่ะมะขามอะไรสิมึงโนหวานบ่
คำหูนี่
หน่อยเดียวบ่ลายดอกไห้กัน
เราเห็นมะขามสเตลที่เขามาให้อีกใบแล้ววะอ้าวแล้ว
งาม
ข้ามมาสาวแตวยังงอบัด
วะ
อ้าว
อะบอกมา
ประมาณก็คนเคยซื้อได้นี่เนาะ
อ้าวจกออกจกออก
ค่อย
นี่สิบพันนี่ซ้ำนี่นี่
ป้าทุกอยู่ใช้สาวแตวนะ
สิบพัน
กินเนื้ออืม
อยู่ใต้
อยู่เหนืออยู่เหนือนี่
อืม
อืมอืมอืม
ตามนี้
อยู่เหนือ
จะขึ้นรอบนี้ก็เอาขึ้นไปขายแม่บ่อะไร
สาวพันบ่
เก้าพัน
แม่น
เออ
เลย
คันนี้ชาพันอยู่เหนือ
เขาว่าโอ้โห เขาว่าบัดเอามากินมีแต่หมักดิบอะ
บ่ไรบัดนี้จะเอาไปขึ้นคายอยู่เหนือเด้อบัดนี้
จะชื่อบ่เฮ้ย
ฮะ
จะชื่อบ่
เอาหมูชื่อก็กิน
อืมก็เดี๋ยวว่าเจ้าชื่อซะแล้ว
ง่าหูดิ
บ่ค่อยบ่ค่อยปานใด
ดึง
คันคันว่าผัวชื่อเฮ็ดจังไดบัดนี้
ถือบัดขึ้นมาหน้าถือเอาแล้ววะ
โอ้ยอ
โอ้
บ่คันที่สิชื่อแล้ว
ย่าว่าเราดึงหูนะ
ตะกี้ว่ามากกหู
เออ
สิขายให้ดี
เออมาซื้อน้ำข่อย
อืม
อ้าว
เนาะนี่ก็จะกองกันซื้อ
เออแม่นความเรา
อ้าวขึ้นเหนือมันอยากเลยเนาะ
ถือไปลายเด้อบัดนี้รถบักใหญ่หนึงใส่กระบะค่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นไปนั่นนะ
แกะจังสินี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็
หนึ่งแล้วก็โฮโฮน้ำตาลใส่อีกบ่
ห่อห่อให้พวกจะไปกินอยู่เนื้อ
เออ
พูน
มันอยู่บ่เจ้าบัดนี้
เสียแล้ว
มันแกะอยู่บ่
บ่อยากดอกแต่คนคิดถือ
อ่า
อ่านบ่มีปัญหาได้เมียเจ้าอยู่ที่เจ้าสิถือบ่บัดนี้
บ่เป็นหยังหรอกเฮ้ย ก่อยย่านจะเมื่อย
อ้าวผู้นี้ก็ได้
โอ้ยหากะคิดมึงแน่เฮ้ยคือไหนแน่ยังไวเลยหากะคิดว่ายันก่อยเมื่อย
เพิ่นโทรบอกเจ้าบ่
นั่น
นี่
ไป
คนคนบอกนี่โมเมนต์ข่อยได้
จักแล้ว
สุมข่อยนี่แหล้วบอก
แล้วบ่ได้บอกได้จ้ะแล้วบ่ได้บอกก็ได้ยินแต่เจ้าว่า
เออ
เอ้ย
สเตลเป็นคนกลางได้แต่หัวแล้วก็
ตัดสินสาวแต๋ว
บอกบ่ออกเลย
แม่นความไผบัดนี้ เป็นกรรมการให้หนู
หมดสอง หมดสอง
อืมพ่อๆกันบ่
โอ้คันได้อยู่กับลุงชุกเลยมีความสุขขนาดเนาะเงี้ยเงี้ยเงี้ยสมซื่อดีเลย
อืมบ่ต้องเป็นห่วงเลย เนาะ แม่นไผแดง
ลุงลุงสุกแล้วเอาเด็กหน่อยเป็นได้
อืม
เนาะเบิ่งคนคือเด็กน้อยสิยาก
แน่นๆๆๆเนาะหากบ่เป็นตาย้านเด้
เนาะ
อีกหน่อยให้มา
หากหากเด็กน้อยมักอยู่นํ
เออ
โอ้คนนี่เนาะ
หากก็แน่นแน่นแน่น
ต่างกันเลย
แน่สิ่งที่เราคิดมันบ่คือคิดเนาะเพิ่นยังเว้าอยู่
เนี่ยได้จังว่า
จำพอซื้อเด็กซื้อเบอร์จังบ่ถึงเนาะ
เบิ่งคือจังว่าเด็กน้อยสิญาติ
แม่น เนาะมึงหน้าตาแต่น้อยได้ปกเนาะ
โอ้ย
แล้วเล่นตามคน
เฮาแต่เฮาผู้หนึ่งนะเฮานี่
เอ้า
อย่างเนาะบาดนี้
จังนะ
เฮ็ดไปทางปุ๊บปุ๊บปึ๊กปึ๊ก
เนาะ
ไปอยู่ซื่อๆ
ไปเริ่ม เริ่มแหงเด้อเฮ้ยได้กันละ
บ่มันผ่ามันเข่าเลย
อืม
ดีนบ่เอามือเจ้า
ผ่ามันคม
เนาะ
กินหมักแตงนะ
แต่เก้าคือมีมีดสเตล
บ่มันหักแล้วจักไปใส่บ่เห็นครับ
อืม
มีดก็หายได้เนาะ
มันก็น่าก็ น่าจะกินได้แล้วยังเดิน
อากาศ
สิ
ทางไว้
เพิ่นเนาะ
สิสิไปเอารถกะบ่บ่มีรถไปตอน
นี่เด้อ เอาจะลงจะลัดลงไหนลงมา ไปไปครับ
เอาไปแปลงอยู่ไสน่ะ
ลุงเห็น
ลุงเพิ่นเอาคือเอาไปได้เหรอ
เอาขี่ไปเนาะ
เอาขี่ไป
บัดขี่ไปแล้วตอนมาได้ซะ
ก่อนมากะให้หมู่ไปรับ
โอ้
เจอกันให้หมูจะไปย่องเลยมาเลย
โทรบ่ติดตอนนี้
หมูตัดใจไป
จักไปตายข้างใน
เออเอาไปเช้านี้บ่
ยากหยังเด้เบาไร เจ้าก็ขับรถไถไปกะบัดตอนมากับเมียเจ้าขับรถจักรเจ้าขับรถไถ
อือหือ บ่ไหวฮ้อนแดด
เพื่อสิฮอดเนาะมันมันใกล้บ่ได้โรงเรียนก็
ไก่เนาะ
ถ้าสิเอาแนวนั้นก็ขี่โรยชานไปดีกว่า
เอ้า
ลงนะมันไม่ได้เลยมัน
ที่ว่าฮ้อนแดดติ
มันมี
ตอนนี้เว้า
ขี่
นี่มือ
คือหลายใช่ดอกอืมตอนเกี่ยวข้าวนะอยากจะฝนตก
เนาะ
อืม
แลนใจมันยัง เจ็บบ่
ว้าตะคือสิเสพคักขนาดเนาะมะขามเบาไล่นี่
เชื่อด้วยนะแต่มะขามข่อยเอามานะจนเลีย
อันนี้แม่นของแท้นี่จึงแม่นของจริงเนาะอันเมื่อวานนี่บ่แม่น
แม่ แม่นวานนี่แก้ข้าวแก้ข้าว
เออ ขนาดลูกสาวแตวจะเลียมือ ปกติเด็กน้อยบ่ได้มักปานใดเด้มะขามสุกนี่เดี๋ยวไปทางนั้นบัดสองสาวเพิ่นอ้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
กินไปวันเพิ่นแดง
มีหยังสักแก้ว
ยังก็ยังไปนำนี่แหละเบิ่งสร้างเพิ่น
โอ้ เออสั่งรถเพิ่นมาเบิ่งบ่
ช้างรถมากวดงาน
แม่น สร้างสร้างเขาเบิ่งสร้าง
ว่าเฮ็ดคือกันบ่ปกติบ่
เอาเพิ่นมาก่อนเด้ก่อนก็แล้วก่อน
อยู่บ้านไกลเพิ่นแล้วก่อน
เฮาอยู่กันใกล้เฮาค่อยเฮ็ดเอาเนาะเออแม่นความ
คอยเด่นคอยกินบุญบ้านเฮาบ่
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยมา
กะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างในกระบอกขามโฆษณานำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ไว้พบๆกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี